เหตุปัจจัยที่ทำให้ไปเกิดในพรหมโลก ทุติยฌานภูมิทั้ง 3 ชั้นนี้ ในพระไตรปิฎกกล่าวไว้จากผลของการบำเพ็ญฌาน มีใจความประมาณว่า บุคคลบางคนในโลกนี้บรรลุทุติยฌาน มีความผ่องใสแห่งจิต ไม่มีวิตก ไม่มีวิจาร เพราะวิตกวิจารสงบไป มีปิติและสุขเกิด แต่สมาธิยังอยู่ บุคคลนั้นพอใจ ชอบใจ น้อมใจ ปลื้มใจในทุติยฌานนั้น อยู่จนคุ้นด้วยทุติยฌานนั้น และฌานจิตนั้นไม่เสื่อม เมื่อทำกาละหรือตายไป ย่อมเข้าถึงสหายของเหล่าอาภัสสะ ส่วนการเจริญพรหมวิหารสี่ในพระไตรปิฎกระบุไว้ มีใจความประมาณว่า บุคคลบางคนในโลกนี้ มีใจที่ประกอบไปด้วยกรุณา แผ่ไปตลอดทั่วทิศ ทั่วสัตว์ทุกเหล่าในที่ทุกสถาน แผ่ไปตลอดโลก ด้วยใจที่ประกอบไปด้วยกรุณาฌานอันไพบูลย์หาประมาณมิได้ ไม่มีเวร ไม่มีภัย น้อมใจในกรุณาฌานนั้น และฌานนั้นไม่เสื่อม เมื่อทำกาละไป ย่อมเข้าถึงสหายเหล่าพรหมอาภัสสะ 2 กัป คืออายุประมาณเหล่าพรหมอาภัสสะ ปุถุชนที่ดำรงอยู่ในชั้นอาภัสสะ ตราบเท่าอายุขัย เมื่อสิ้นอายุขัย ย่อมกำเนิดในนรกบ้าง ในติรัจฉานภูมิบ้าง ในเปรตวิสัยบ้าง วนเวียนอยู่ในสังสารวัฏ ส่วนสาวกของพระผู้มีพระภาค ผู้สดับรับฟังธรรม ดำรงอยู่ในชั้นพรหมนั้นตราบเท่าอายุขัย เมื่อสิ้นอายุขัย ย่อมนิพพานในภพนั้นเอง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย นี่คือความแตกต่างกัน ระหว่างปุถุชนที่ไม่สดับรับฟังธรรม กับพรหมที่เป็นอริยสาวกผู้สดับรับฟังธรรมในภพของพรหม